Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life Balance ในโลก3ใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน ขอให้ทุกคนมีความมั่นใจในเส้นทางที่ตัวเองเลือก คือการเป็น Working Mom และมีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้ฉันจะพยายามทำให้ดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องอื่นๆ ไม่มีอะไรที่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราสามารถทำทั้งสองอย่างให้เป็นความสุขในที่ทำงานได้ EP นี้ Happy Workplace Read and Share แนะนำหนังสือที่ชื่อว่า Working Mom เลี้ยงลูกไม่หวั่น แม้วันงานมาก ผู้เขียนคือมาซาโนบุ ทาคาฮามะนะคะ และก็ผู้แปลคือจุฬาลักษณ์กรสกุล เป็นหนังสือที่บอกถึงวิธีเลี้ยงลูกแล้วก็จัดการชีวิตสำหรับ Working Mom ค่ะ ตัวผู้เขียนเองเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาฮานามารุนะคะ ในระดับประถมและก็มัธยมในญี่ปุ่น ก็เลยได้ยกเคสจากที่ทำงานมาเป็นแนวทางในหนังสือมากมายเลยค่ะ ก็เพราะว่าหนังสือนี้ได้บอกถึงว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในยุคนี้เนี่ยต้องทำงานทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ ไม่แปลกที่จะเครียดกับงานออฟฟิศ แถมยังรู้สึกว่าไม่มีเวลาให้ลูกและสามีอีก แต่จะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยแนวทางในหนังสือเล่มนี้ จะบอกถึงเคล็ดลับการบริหารจัดการทุกอย่างสำหรับ Working Mom เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันอันแสนวุ่นวายของพวกเธอให้กลายเป็นวันชิลๆ เพื่อให้คุณแม่นั้นมีความสุขได้จากโลกทั้งสองใบไปพร้อมๆกันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นการเขียนขึ้นเนี่ยโดยที่ผู้เขียนได้รวบรวมความคิดเห็นในปัจจุบันของคุณแม่ทำงาน ซึ่งได้มาจากผลการตอบแบบสอบถามนะคะของคุณแม่ทำงานจำนวน 1,050 คน ที่ทางสถาบันการศึกษาฮานามารุเนี่ยได้จัดทำขึ้น เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ในหลายบทหลายตอนเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่บทแรกเป็น Working Mom ต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ เป็นเรื่องที่อ่านไปแล้วเนี่ยเราอาจจะหัวเราะไปด้วยนะคะว่า นี่มันใช่เราเลยนี่นา ส่วนบทต่อๆไปเนี่ยนะคะ อ่านแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน มันใกล้ชีวิตจริงของ Working Mom จำนวนมากในโลกนี้ค่ะ แม่ๆในโลกนี้เนี่ยนะคะ ล้วนมีความเชื่อที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่า แม่ควรจะเลี้ยงลูกเองจนถึง 3 ขวบ แล้วก็มีความฝันนะคะ ถึงภาพการเป็นภรรยาแล้วก็แม่ที่ดีในจินตนาการ การต้องทำหน้าที่ทั้งสองอย่างเนี่ยให้ดี แข่งกับเวลาทุกๆวันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องลูกเนี่ย มันต้องต่อสู้กับความขัดแย้งในใจหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเวลาที่ไม่มีให้กับลูก การให้นิยามความเป็น Working Mom ที่ผู้เขียนได้พยายามอธิบาย แล้วก็อธิบายภาพได้ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าเราเป็น Working Mom ในแบบฉบับของผู้เขียนหรือเปล่า ลักษณะพิเศษของ Working Mom ในความหมายของผู้เขียนเนี่ยนะคะ อันดับแรกคือมักจะเป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วรวดเร็ว แล้วก็เป็นคนที่สรุปเก่ง สรุปสิ่งที่ต้องการจะบอกกับอีกฝ่ายได้อย่างกระชับไม่เยินเยอะ เพราะว่าพื้นฐานชีวิตในแต่ละวันของ Working Mom เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ที่ให้ใช้เวลาน้อยที่สุดในแต่ละเรื่องนะคะ ทุกวันเนี่ยมีแต่ความวุ่นวายกับการทำงาน เลี้ยงลูก แถมยังต้องทำงานบ้านอีก จนบางครั้งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ Working Mom เนี่ยเป็นคนที่ดูแข็งๆ ดูกระด้าง แล้วก็มุ่งสู่จุดหมายของตัวเองเพียงอย่างเดียวโดยไม่ค่อยสนใจคนรอบข้าง หรือว่าบริบทรอบข้างว่าตามทันตัวเองหรือเปล่า บางช่วงเวลาเนี่ยถ้าเกิดลักษณะเฉพาะนี้ไปผสมกับความเครียดเข้าไปด้วยเนี่ยนะคะ ในการที่จะผลักดันตารางกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันหรือว่าแปลนล่วงหน้า จนเครียดแล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปใส่ใจความรู้สึกของคนรอบๆตัว โดยเฉพาะความรู้สึกของลูก การผลักดันตัวเองอย่างรวดเร็วในแต่ละวันอย่างนี้เนี่ยนะคะ อาจจะเห็นได้จากกิจวัตรประจำวัน ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าบางทีก็หันมามองแล้วเราทำสิ่งนั้นอยู่ ทำออกไปได้อย่างไร ก็อาจจะน่าตกใจอยู่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเวลาทานข้าว ทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นเนี่ย ก็ต้องยืนทานกันเลยทีเดียว แทบไม่มีเวลาได้นั่งพักนะคะ เพราะต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาจนกว่าจะได้เข้านอน Working Mom ทุกคนเนี่ยน่าจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้อย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่ง ร่างกายจิตใจบางทีมันก็ไม่ไหวนะคะ แต่ข้อดีของยุคสมัยนี้มันก็มีเหมือนกันค่ะ เรายังสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นโดยการระบายออกมาเป็นตัวอักษรทางโซเชียลได้นะคะ และความจริงบรรดาแม่ๆที่เป็นเพื่อนในโซเชียลกันเนี่ยก็มักจะเข้ามา support แสดงความเห็นในโพสต์มากมายด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของผู้หญิงก็คือเมื่อมีคนมาแสดงความเห็นใจก็จะคิดขึ้นมาได้ว่าเราต้องสู้ต่อไป เราควรจะนำวิธีการศึกษาเหล่านี้เนี่ยนะคะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในโลกของโซเชียลมีเดีย ต้องเลือกคอมเมนต์ที่มีผลทางด้านบวกกับจิตใจนะคะ อย่าไปจมจ่อมหรือว่าหมกมุ่นกับคอมเมนต์ที่สร้างพลังลบให้กับชีวิต นอกจากนี้นะคะผู้เขียนยังพยายามเน้นเรื่องการทำยังไงก็ไม่มีเวลา การที่ Working Mom เนี่ยรู้จักใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพเป็นเรื่องดีค่ะ แต่บ่อยครั้งมากๆเลยนะคะที่ทำให้ Working Mom เหล่านั้นนะเผลอไปคาดหวังกับลูกด้วยว่าต้องทำอะไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเหมือนกับตัวเรา แล้วก็ใช้เวลาสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือการที่สปีดรวดเร็วของ Working Mom เนี่ยบางทีก็เกิดกรณีที่พบบ่อยๆนะคะ คือแทนที่จะปล่อยให้ลูกได้มีการพูดคุยปัญหากับเรา ให้เราฟังไปเรื่อยๆจนจบ บางที Working Mom ก็มักจะพูดแทรกขึ้นมาว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าไปสรุปแทนลูกว่าหมายความอย่างนี้นี่เอง หรือไม่ก็คอยคิดแต่จะเตรียมอะไรให้ลูกล่วงหน้า ตลอดจนให้คำแนะนำโดยที่ลูกยังไม่ได้ร้องขอ ซึ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้ลูกของคุณเนี่ยขาดความมั่นใจได้ค่ะ แล้วก็เสียโอกาสในการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความผิดพลาดของตัวเองด้วยตัวของเขาเองนะคะ คุณผู้ฟังคะข้อแนะนำสำหรับ Working Mom สปีดเร็วเช่นนี้เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ไม่ว่าบ้านจะรก หรือว่าที่ทำงานจะตึงแค่ไหนนะคะ ก็สามารถหัวเราะได้ เพราะแค่มีชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวันก็โอเคมากๆแล้ว การเป็นแม่ที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นความอบอุ่นใจของลูกนะคะ และความเข้มแข็งในที่ทำงานด้วย ในความเป็นจริงเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็ยากที่จะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ คำแนะนำจากเคสที่เกิดจากการพบปะผู้คนของผู้เขียนนะคะ มี keyword สำคัญอยู่อันหนึ่งค่ะ คือการเลี้ยงลูก โดย Working Mom อย่างเราๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องจริงจังถึงขนาดยอมเสียความเป็นตัวเองไปนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในโหมดของ Working Mom ที่ต้องทำงานและเลี้ยงลูกไปพร้อมๆกัน จนเกิดความเหนื่อยล้า จนพยายามหาทางที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราแค่ต้องทำ balance ให้เกิดขึ้นกับการทำงานและการเลี้ยงลูกของเรา ทั้งสองอย่างไปด้วยกันได้และมีความสุขได้ค่ะ ข้อจำกัดหรือว่าความเครียดที่มาจากทั้งสองโหมดนี้นะคะ บางคนก็สามารถเปลี่ยนข้อจำกัดนั้นน่ะมาเป็นจุดดีของตัวเองได้ ด้วยการที่เมื่อมีความเครียดจากงาน ความเครียดจะหายไปเมื่อได้อยู่กับลูก และเมื่อมีความเครียดเรื่องลูก ความเครียดนี้ก็จะหายไปได้ด้วยการทำงาน ย้ำนะคะ เราอยู่กับ2โหมดนี้ได้ค่ะ โดยไม่ต้องเลือก เราสามารถหาความสุขได้จากโลกทั้งสองใบนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ สำหรับการทำให้บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้นเนี่ยนะคะ Working Mom เมื่ออยู่ในที่ทำงานในสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ย ควรจะต้องมีระบบที่ช่วยทำให้ทำงานง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่เรียกร้องกันมาหลายสิบปีค่ะ สำหรับคุณแม่ที่จะต้องพาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานนะคะ เนื่องจากไม่มีใครอยู่บ้านที่จะเลี้ยงลูกให้ ในหลายๆประเทศค่ะ รวมทั้งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นต้นทางของบทความต่างๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ที่ทำงานมากมายหลายๆแห่งทั่วญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้มีเนอร์เซอรี่เต็มไปหมดค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของ Working Mom เนี่ยง่ายขึ้น ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าการที่ที่ทำงานนั้นๆมีเนอร์เซอรี่มีเด็กเล็กๆวิ่งเล่นเต็มไปหมด เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นการสร้างบรรยากาศที่ทำงานได้ดีมากๆ มันจะทำให้พนักงานเนี่ยดูอ่อนโยนมากขึ้น มีส่วนร่วมในการ take care ดูแล และมองเห็นการเติบโตของเด็กๆไปด้วยกัน ด้วยความเมตตา ซึ่งก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับสถานที่ทำงานนั่นเองค่ะ การปรับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานนี้นะคะ ส่งผลมากมายถึงคุณภาพชีวิตของ Working Mom ที่บ้านด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความเข้าใจชีวิตของ Working Mom ในที่ทำงาน บางทีเราก็คาดหวังให้ทุกคนเข้าใจทั้งหมดไม่ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีลูก หรือว่าคุณผู้ชายที่ภรรยาเป็นแม่บ้านเต็มตัว เลี้ยงลูกให้แล้วก็ไม่ได้ทำงาน พวกเขาก็ย่อมที่จะมีแนวคิดที่แปลกแตกต่างออกไปค่ะ ไม่เข้าอกเข้าใจชีวิตของ Working Mom หรอกนะคะ ซึ่งย่อมทำให้ Working Mom เนี่ยรู้สึกเก็บ มาเป็นความทุกข์ ความเครียดในใจ แล้วก็อาจจะไม่ได้ระบายออกมานะคะ ก็จะกลายเป็นความเครียดสะสม ส่งผลต่อชีวิตที่บ้าน ส่งผลต่อการเลี้ยงลูกของพวกเธอด้วยเหมือนกัน การลาหยุดงานเพื่อไปทำกิจธุระที่เกี่ยวกับลูก ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ Working Mom ต้องเผชิญนะคะ ที่มักทำให้เกิดบรรยากาศที่เรียกว่าหยุดอีกแล้วเหรอ ทั้งการแสดงออกทางน้ำเสียงหรือว่าสีหน้ากิริยา แล้วก็ทำให้ Working Mom นั้นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับไม่ค่อยเป็นที่ต้องการของเพื่อนร่วมงานสักเท่าไหร่ มันก็จะเกิดเป็นความกังวลนะคะ เรื่องความสัมพันธ์กับคนที่ทำงาน เพราะเรื่องลูก บางทีก็อาจจะกลายเป็นการคอยระวัง แล้วก็หาวิธีที่จะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะ ไปทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานแย่ลงไปอีก บางคน กังวลนะคะว่าการที่ตัวเองมีเวลาให้ลูกมากไป แล้วก็ไม่มีเวลาให้คนทำงานเนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตความสัมพันธ์ในที่ทำงาน การแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆหลังเลิกงาน มันหดหายแล้วก็น้อยลงไป และบางทีนะคะ Working Mom บางคนเนี่ยเลยเถิดไปถึงรู้สึกผิด เวลาที่ต้องลางานติดๆกันเพื่อพาลูกไปหาหมอ หรือว่าพาลูกไปมอบตัวเข้าโรงเรียน คุณแม่ที่กังวลต่อความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะปรับตัวเองค่ะ ด้วยการพยายามเข้าหาเพื่อนร่วมงาน ชวนไปกินข้าวบ้างละ เอาขนมไปฝากเพื่อนร่วมงานบ้าง หรือบางทีก็ยอมที่จะเป็นลูกไล่ของเพื่อนร่วมงานที่แสดงตัวเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน แต่สำหรับคุณแม่บางคนเนี่ยนะคะ ที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ย ก็แค่อาจจะรู้สึกได้ว่าถึงความเงียบที่กดดันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก หรือบางคนก็เข้มแข็งมาก โดยไม่กังวลต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ดูย่ำแย่ลงนะคะ บางทีก็ความวุ่นวายในชีวิตของ Working Mom เนี่ย ทั้งเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงาน ก็ทำให้ลืมเรื่องปฏิกิริยาของ เพื่อนร่วมงานไป ในบทท้ายๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนั้น ก็มีข้อดีอยู่มากนะคะ โดยเฉพาะต่อการทำงาน หรือพูดง่ายๆก็คือการเลี้ยงลูกเนี่ยส่งผลดีต่อการทำงานนะคะ ผลดีอย่างแรกที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือผลดีจากการที่มี deadline ค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า Working Mom เนี่ยในชีวิตค่อนข้างเร็ว มีการกำหนดแผนงานในแต่ละเรื่องที่ชัดเจน แล้วก็พยายามทำให้ไปถึงจุดนั้น ด้วยความรวดเร็ว กระชับ เพื่อจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น การมี deadline ทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็สามารถแยกแยะ เรื่องต่างๆได้มากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะสามารถที่จะคิดตัดสินใจตัดทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้ดีขึ้น การมี deadline ให้กับการทำงานนั้นเป็นเรื่องสบายๆสำหรับ Working Mom นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะลำบากไปกว่าการคลอดลูกและก็การเลี้ยงลูกอีกแล้วค่ะ การมี deadline เนี่ยยังเป็นการฝึกให้ตัวเองมีแผนทุกอย่างล่วงหน้านะคะ ทั้งล่วงหน้า 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน แล้วก็ 1 ปี การสามารถที่จะแปลนชีวิตบริหารเวลาจะทำให้เราเนี่ยสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นได้ง่ายๆนะคะว่ากำลังทำงานอะไรอยู่กับเรา เผื่อเวลาไว้สำหรับจะต้องทำอะไรหรือว่าต้องลาหยุดกระทันหัน ซึ่งก็จะทำให้ตัวเองทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ความจริงการเลี้ยงลูกเป็นข้อดีมากๆนะคะ ที่ส่งเสริมเรื่องงานของเราโดยตรงค่ะ อย่างแม่ๆบางคนนะคะ เป็นครูสอนหนังสือเด็ก ก็จะทำให้รู้วิธีรับมือกับเด็ก แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่มากขึ้น จากการที่เราทำงานไปด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ Working Mom บางคนที่เป็นพนักงานขายเนี่ย ก็จะทำให้มีเรื่องคุยกับลูกค้าที่มีลูกแล้วได้มากขึ้นด้วย รวมทั้ง Working Mom บางคนเนี่ย ก็สามารถที่จะพูดคุยกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ เรื่องของการ์ตูนแอนิเมชัน แล้วก็แฟชั่นที่กำลังฮิต เพราะว่าได้มาจากลูก และการเป็น Working Mom เนี่ยนะคะ เพิ่มความอดทนให้กับตัวเราค่ะ ความสามารถในการพัฒนาบุคลากรด้วยนะคะ นั่นหมายถึงการเพิ่มความอดทนให้ในแง่ของการรับมือกับเหตุการณ์ได้ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็บางคนนี่นะคะ ยิ่งถ้ามีลูกชายก็จะทำให้เข้าใจเพื่อนร่วมงาน หรือว่ารุ่นน้องที่เป็นผู้ชายมากขึ้น เราคือแม่ค่ะ ที่คอยเป็นห่วง มันเลยทำให้เราเพิ่มความมีจิตใจที่อ่อนโยนมากขึ้นด้วยนะคะ และการที่เลี้ยงลูกอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะทำให้เรารู้จักคำว่าให้อภัยตลอดเวลา ก็จะสะท้อนกลับไปที่ชีวิตที่ทำงานเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจกับคนอื่น แล้วก็ให้อภัยได้ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังคะมีประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการเป็น Working Mom ที่ออกมาทำงานเนี่ยเป็นผลดีต่อการพัฒนาบุคลิกภาพของเราในด้านการฟัง การรอ และการบอกให้รู้ เพราะการเลี้ยงลูกเนี่ยกับการทำงานมันคล้ายๆกันตรงที่ส่งผลดีทำให้เราสามารถสอนงานคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ขีดเส้นใต้บรรทัดนี้ไว้เลยนะคะ มุมมองใหม่คือการเลี้ยงลูกเท่ากับความอดทน อย่างนี้เมื่อเราผ่านการอดทนขั้นตอนหนักหนาและต้องอดทนขั้นสุดสำหรับชีวิตมนุษย์แม่ได้แล้วเนี่ย การทำงานน่าจะเป็นสิ่งที่เบาสบายไปเลยค่ะ สำหรับในที่ทำงานนะคะ เมื่อเราได้เห็นภาพของ Working Mom ในภาพลักษณ์ใหม่ มุมมองใหม่เช่นนี้เนี่ยนะคะ การ support พวกเธอเหล่านั้นน่ะเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขในโลกสองใบไปพร้อมกันได้เนี่ย ย่อมจะทำให้บรรยากาศโดยรวมขององค์กรดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ความสุขที่ผู้ร่วมงานในที่ที่หนึ่งทำด้วยกัน อาจต้องพยายามที่จะมองเห็นเป้าหมายยากๆนะคะ ที่จะเลี้ยงดูลูกให้ดีของเหล่า Working Mom เนี่ย ให้มาเป็นเป้าหมายของเราร่วมกัน เพราะความที่ถ่ายทอดออกมาเป็นความเอาใจใส่ การฟัง การรอ การบอกให้รู้ และความอดทนที่พวกเธอใช้ดำเนินโหมดแม่ของเธอนั้นนะคะ จะเป็นพลังบวกค่ะ และก็เกิดผลดีต่อระบบการพัฒนาบุคลากรของบริษัทในภาพรวม ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการศูนย์สื่อสารและประสานงาน ภาคีเครือข่ายสุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ